นี่เป็นไงฮะแลบสามมันก็แค่สวนหลังบ้านนะฮะ เมื่อมีเสื้อ อาร์ วี นะครับผมถ้าโดนสวนมาแล้วไม่แตกนะฮะ เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวเสื้อ Robe of Vituperation นะครับผมหรือว่าเสื้อ อาร์ วี นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันแรงแค่ไหนนะครับอ่าสำหรับใครเข้ามาดูครั้งแรกนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะฮะสำหรับเสื้อ Robe of Vituperation นะครับผมหรือว่าที่เราเรียกกันว่าเสื้อ อาร์ วี นะครับผมเสื้อตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ patch สิบหกจุดหนึ่ง ที่ผ่านมานี่เองนะฮะโดยวิธีการทำเสื้อตัวนี้นะครับก็คือเอา Honor Token นะครับที่เราได้จาก quest ของพวก สิบหกจุดหนึ่ง อ่ะเช่นดันบีโจทำ quest ในครัว quest ในคุกใต้ดินของพอนเทล่านะครับผมจำนวน หนึ่งพันสองร้อย อันไปแลกเป็นเสื้อในคุกใต้ดินของพอนเทล่านะครับผมก็ใช้ หนึ่งพันสองร้อย อันนะครับแลกเสื้อหนึ่งตัวนะฮะแล้วใช้ ยี่สิบ ใช้ ยี่สิบ โทเค็นในการ off หนึ่งครั้งนะครับและสามารถ reset off ได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะพอใจนะฮะคุณสมบัติหลักของเสื้อ อาร์ วี นะครับผมอย่างแรกเลยเมื่อใส่เนี่ยเราสามารถใช้ skill Improve Concentration Level หนึ่ง ได้นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็จะเจาะเกราะ monster ประเภทกึ่งมนุษย์ Demon Undead ครั้งละ สี่เปอร์เซ็นต์ ตามการตีบวกนะครับอย่างเช่นเสื้อตัวนี้บวก สิบเอ็ด นะครับหมายความว่าเสื้อตัวนี้เจาะเกราะกึ่งมนุษย์ Demon แล้วก็ Undead ไปเลย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเยอะมากนะฮะไปรวมกับคอร์สไฟอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเจาะเกราะสามเผ่านี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะแล้วมันยังมีความสามารถอีกสองอย่างตามแต่ว่าจะใส่คู่กับอะไรนะครับอย่างเช่นใส่คู่กับมัฟเมริแกนนะฮะจะเจาะเกราะสามเผ่านั้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเมื่อกี้ สี่สิบสี่ ใช่ไหมบวกอีก สิบห้า นะครับผมรวมเป็นเจาะเกราะ หกสิบเก้า เปอร์นะครับเจาะจุกๆกันไปเลยนะฮะ luck บวกสามและ luck บวกหนึ่งทุกๆอัปเกรดของตัวเสื้อเองนะฮะ และยังไม่พอนะครับ crit rate บวกอีกสิบและบวกอีกหนึ่งทุกๆอัปเกรดของเสื้อด้วยเช่นกันนะครับคือหลักๆเนี่ยถ้ายิ่งเสื้อตีบวกเยอะเนี่ยเราจะได้ค่า crit rate เยอะจากการใส่คู่กับมัฟเมริแกนนะฮะและถ้าใครอยากเป็นสายโจมตีนะครับผมมีคู่กับมัฟวาคิลี่นะครับมัฟวาคิลี่เนี่ยก็คุณสมบัติก็คือเมื่อใส่คู่กันจะเจาะเกราะ Demon Undead แล้วก็กึ่งมนุษย์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับและเพิ่ม Max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการอัปเกรดของเสื้อด้วยเช่นกันนะครับก็เป็นเสื้อที่เพิ่ม เอช พี ค่อนข้างเยอะนะฮะเรียกว่าใส่คู่กับแมนวาเนี่ยเพิ่ม เอช พี ไปเลยครับผมบวกสิบเอ็ดนี่เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเลือดขึ้นมาเยอะมากนะฮะแล้วก็เพิ่ม Attack สองเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มอีกหนึ่งทุกๆการอัปเกรดของเสื้อนะครับหมายความว่าเสื้ออันนี้นะครับบวกสิบเอ็ดเนี่ยจะเพิ่ม Attack ขึ้นมาแล้ว สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะเยอะมากนะครับผม สิบสาม เปอร์นะครับยังไม่พอนะครับผมมันยังสามารถ off ได้ด้วยนะฮะ ซึ่ง off เนี่ยก็มีหลายแบบนะครับผมมีทั้ง off Strength off Luck off Int off Dex off Agi นะครับมีทุกอย่างเลยนะครับอันนี้เสื้อตัวนี้ที่ยืมมาเนี่ยเป็น ออฟ Strength หนึ่งและ Strength สองนะครับผม Strength หนึ่งคือ Strength บวกห้าเมื่อตีบวกเจ็ดนะครับแล้วก็ Attack บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อตีบวกสิบนะครับส่วน Strength สองนะครับ Strength บวกหกเมื่อตีถึงบวกเจ็ดนะครับแล้วก็ Strength บวกหนึ่ง Attack บวกเจ็ดเปอร์เมื่อตีถึงสิบเอ็ดนะครับหมายความว่ารวมทั้งหมดในตัวนี้นะครับผมเราจะได้ Attack ทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากคุณภาพของเสื้อเอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับและจากตัวค่าออฟอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมกันเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกว่าเพิ่ม Attack ถล่มทลายมากนะครับแล้วก็ยังได้เจาะเกราะเพิ่มอีก หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใส่คู่กับคอสฟ้ายังไงก็ทะลุร้อยนะฮะก็มันจะสุทธิกันที่ร้อยครับผมค่าเจาะเกราะนะครับ เรียกได้ว่าเพิ่ม Attack สูงมากครับผม Attack ยี่สิบห้าเปอร์นะฮะแล้วก็ที่สำคัญมีสล็อตด้วยสามารถเอาไปใส่เป็นเสื้อธาตุหรือใส่ปอเซริโออย่างนี้เพื่อเพิ่ม Attack ด้วยเช่นกันนะครับอ๋อแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมมัฟวาอันนี้ยังไม่ได้ใส่การ์ดนะฮะมัฟวาเนี่ยเราสามารถใส่บวกศูนย์ได้นะไม่จำเป็นต้องใส่บวกสิบแบบนี้ก็ได้นะครับถ้าเราอยากแรงกว่านี้ถ้าเป็นกิโยก็อาจจะใส่พวกพีทอลนะครับผมหรือว่าถ้าเป็นสายยิงไกลอย่างเรนเจอร์คีอะไรพวกนี้ก็ใช้พวกเมนเบดอะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะอ่ะดูคุณภาพโดยรวมกันไปแล้วนะครับผมเราไปลองตีกันขำๆดูดีกว่านะฮะอ่ะสิ่งที่จะเอามาเทียบนะครับผมผมมีแรงสุดได้แค่นี้นะครับผมก็คือเสื้อแนปนะฮะเป็น Fighting Spirit สี่นะครับออฟเพิ่มขึ้นมา Attack สิบแปดนะฮะแล้วก็ Strength สามนะครับแล้วก็ตัวมัฟเอ็กซ์เลียนของผมนะครับเป็น Attack สองนะผมเพิ่ม Attack อีกสี่สิบนะฮะโดยรวมก็คือเพิ่ม Attack ห้าสิบแปดหน่วยนะฮะเทียบกับบวกสิบเอ็ดเสื้อ อาร์ วี ดูนะครับใส่ปอเซริโอนะฮะดูความแตกต่างของมันกันนะครับเราหาแรงสุดได้แค่นี้แหละฮะโอเค Attack ของเสื้อแนปกับ Exelion นะครับผมอยู่ที่สองเจ็ดเจ็ดบวกหกร้อยแปดนะฮะอ่าตีเข้าไป ปาบเข้าไปฮะ damage นะครับผมถ้าคีเบิลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะฮะอันนี้เลยครับผมค่าคีนะฮะ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสามพัน นะฮะ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าๆถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน กลางๆนะครับผมไม่มีขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะอันนี้คือ Attack เพิ่มขึ้นห้าสิบแปดหน่วยนะฮะต่อมานะครับ ใส่เสื้อและใส่มัฟนะครับจะเห็นว่า Attack มันค่อนข้างต่างกันเยอะอยู่นะครับเมื่อกี้ หนึ่งหมื่นสามพัน หนึ่งหมื่นสี่พัน ใช่ไหมครับอันนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะฮะมี หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับผมขึ้นมาประมาณ สามพัน นะฮะอันนี้คือ damage ข้างเดียวนะถ้าคีเบิลก็คือจับเลขนี้คูณสองครับผมก็ห่างกันประมาณ หกพัน อ่ะนะครับตอนคีเบิลแล้วนะฮะระหว่างเสื้อแนปกับมัฟเอ็กซ์เลียนของผมนะครับ Attack เพิ่มขึ้นห้าสิบแปดนะครับกับเสื้อ อาร์ วี นะครับผมที่ Attack เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นว่าตัว Attack ที่มันบวกด้านหลังเนี่ยมันน้อยกว่าก็จริงนะครับแต่มันคูณเป็นเปอร์เซ็นต์นะผมซึ่งไม่แสดงในหน้าจอ status นะฮะเมื่อกี้มันหกร้อยแปดใช่ไหมอันนี้ห่างกันยี่สิบห้าเลยนะครับแต่มันมีตัวคูณที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์เข้ามาช่วยนะผมแล้วก็ strength ที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ มันก็เลยได้ความต่างมาสูงมากครับผมห่างกัน สามพัน นะฮะถามว่าถ้าเราไม่ใส่แมนล่ะถ้าแบบไม่ใส่แมนนะครับผม Damage เนี่ยจะค่อนข้างก็ยังแรงกว่าอยู่ดีนะครับ คือถ้าเราไม่ใส่แมนวานะครับผมเราจะได้แค่คุณสมบัติของตัว Off Strength นะฮะที่เป็นตีบวกเกินแล้วจะได้ค่า attack เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ damage อยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน กว่าหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ยังแรงกว่าไอตัวเซตของผมที่ใช้อยู่อยู่ดีนะฮะอ่าและที่สำคัญนะครับผมมัฟวายังไม่ได้ใส่การ์ดนะฮะถามว่ามัฟนี้ควรค่าการลงทุนไหมครับ ก็ต้องบอกว่าอย่างที่เคยบอกไปว่าของพวกนี้มันเป็นของที่เลยจุดคุ้มค่าราคาไปแล้วนะครับผมมันคือค่าของความสุดล้วนๆนะฮะดังนั้นใครจะซื้อก็ไม่ว่ากันนะครับผมถ้างบถึงก็เอาเลยนะครับเสื้อ อาร์ วี เดี๋ยวนี้ถ้าเป็นเสื้อเปล่าๆเดี๋ยวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เอ็ม ถึง สามสิบ เอ็ม นะครับแต่ปัญหาใหญ่ๆเลยของเสื้อ อาร์ วี ก็คือต้องตีบวกเยอะๆครับผมยิ่งตีบวกเยอะมันยิ่งดีฮะยิ่งเจาะเกราะเพิ่มขึ้นตีเป็นเปอร์เซ็นต์แรงขึ้นนะครับแล้วก็ด้วยความที่ออฟของมันเนี่ยต้องการการตีบวกสูงมากครับผมอย่างเช่นออฟเลเวลหนึ่งเนี่ยต้องตีถึงบวกสิบนะครับผมมันถึงจะดีอ่ะแบบ attack ห้าเปอร์อะไรเงี้ยแต่ถ้าใครงบน้อยนะผมสามารถใช้เสื้อ อาร์ วี บวกเจ็ดได้นะบวกเจ็ดมันก็ยังได้ strength ห้าหน่วยมันก็ยังโอเคแหละถ้าออฟ strength อะนะส่วนออฟ luck เนี่ยมันจะเป็นออฟ crit damage นะครับผมมาไหนๆก็ยืมมาแล้วนะครับผมเราต้องเอาไปลองซะหน่อยนะครับผมว่าเสื้อเขาดีจริงหรือเปล่านะฮะโดยการไปตีแลบกันนะครับผมเอาวะ solo lab ได้ก็วันนี้แหละนะฮะเสื้อยืมมานะครับไปไปเดี๋ยวไปแลบกันนะครับไปไปแลบสามกันเลยฮะ บัตรวาร์ปทั่วโลกนะครับโอเคก่อนอื่นต้องหาแบบตัวตัวก่อนนะครับเป็นฝูงนี่ไม่น่ารอดนะฮะมาขอให้ได้สัมผัสหน่อยเถอะนะครับ พลังของของเทพมันเป็นยังไงนะฮะ Lord Knight เหรอครับผมจ้วงนะฮะแตกนะครับผมเบิ้ลไป แปดหมื่นนะฮะแต่เมื่อกี้มัน Dark Claw อยู่นะครับเดี๋ยวรอเอาแบบไม่ Dark Claw ก่อน อันนี้แบบไม่ Dark Claw นะครับเบิ้ลอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน นะฮะ สำหรับตัว Dark สำหรับตัวพีทนะครับโอ้โหมันแดงมาเลยนะฮะ อย่านะไม่สู้ <laughs> ตัวแดงนี้ไม่สู้ ตี แตกนะ <laughs> ไอ้รอดนะครับตัวนี้รอด เฮ้ยสามารถจ้วง sniper ได้นะครับผมถ้ามันไม่ตัวแดงยิงสวนมานะครับสามารถเอาชีวิตรอดได้นะฮะก็สามารถเบิ้ลได้ประมาณ สองหมื่น นะครับถือว่าเราอกเราใจใช้ได้อยู่นะครับสำหรับเสื้อ อาร์ วี ของเรานะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเสื้อ อาร์ วี เนี่ยสามารถทำให้ผมจบตัวดัน Aerial Fortress ได้โดยที่ไม่โดน Earthquake นะฮะก็คือสามารถฆ่ามอนได้ก่อนที่มอนมันจะ Earthquake ใส่นะครับด้วยเซตไอเทมตามนี้เลยฮะคอร์สฟ้าแล้วก็คอร์สกิจกรรมอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยแล้วก็ใช้บวกสิบห้า สองม้าขาวนะครับสามารถจบดันสเตฟานได้โดยที่ไม่โดน Earthquake ตายซะก่อนนะครับดีมากๆนะครับผมกลัวติดใจเหลือเกินนะฮะ ก็ขอบคุณคุณตาวิชัยมากนะผมที่เอามาให้ยืมในคลิปนี้นะฮะก็ไม่รู้ว่าโดนป้ายยาจากคุณตาไปกี่รอบแล้วนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ